สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูกันดีกว่าว่า คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยในเดือน กันยายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะ 6ไม้เท้า 1ดาบ 10ถ้วย มันเหมือนกับ10ดาบ 3ไม้เท้า มันเหมือนแม่หมอว่ามันมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ จุดเปลี่ยนแบบว่าคุณอาจจะเคยอยู่ในสภาวะจุดเดิมๆมานานๆ หรืออาจจะมีปัญหาความอึดอัด จุดเดิมๆมานานๆ คือมันเหมือนกับว่าณเวลาเนี้ยคุณต้องการที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองใหม่น่ะ ต้องการที่จะออกไปเผชิญโลกกว้างเหรอ ต้องการที่จะออกไปจากจุดตรงเนี้ยเพื่อไปค้นหาตัวเองใหม่ ลักษณะแบบนี้ค่ะ คุณดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะ คิดอยากจะทิ้งทุกสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย ไม่ว่าสภาวะเดิมที่คุณเป็นอยู่มันจะดีหรือมันไม่ดีก็ตาม แต่คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะไปจากจุดนี้แล้ว10ถ้วยกับ10ดาบแม่หมอมองว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมันมองได้สองแง่นะ แง่ที่หนึ่งคือคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาวะครอบครัวมานาน นานมากละ แล้วคุณเหมือนกับเป็นผู้รับผิดชอบบุตรหลานครอบครัวมานานนานอ่ะ จนคุณมีความรู้สึกว่าณเวลาเนี้ย มันเพียงพอแล้วไหม เขาอาจจะเติบใหญ่พอที่เขาจะดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องดูแลเขาแล้วเนี่ย คุณควรจะที่จะต้อง ไปสู่อิสรภาพตัวเอง ไปค้นหาตัวเอง ไปทำอะไรที่ชีวิตตัวเองอยากจะทำ ก่อนหน้านั้นอาจจะทำอะไรไม่ได้เลย อยากมีคู่คนใหม่ก็ไม่ได้ มีครอบครัวใหม่ก็ไม่ได้ จะไปไหนก็ไม่ได้ ติดลูกติดหลานติดอะไรไปหมด มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วจำเป็นจะต้องอยู่ดูแลเขาเป็นร่มโพล่มไทรเนาะ แต่มาวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะไปสู่อิสระ ไปสู่อะไรบางอย่างที่ฉันอยากจะทำเพื่อตัวเองบ้างแล้วอะ เพราะคุณทำเพื่อครอบครัวมาเยอะแล้ว ประเด็นแรกก็คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาครอบครัวหรอกค่ะ แต่คุณแบกรับภาระตรงนั้นอะมาเยอะ แล้วคุณรู้สึกพอแล้ว เหนื่อยแล้ว อยากพัก อยากไปค้นหา อยากไป อยากไปทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำบ้าง อันนี้ประเด็นแรกนะ ประเด็นที่สองคือคุณอาจจะมีประเด็น เรื่องของครอบครัวอย่างหนักหน่วง ประเด็นกับคนในครอบครัวนะ คนในครอบครัว หรือถ้าองค์กรของคุณทำงานแบบครอบครัว ก็ประเด็นกับคนในองค์กร ก็ได้เช่นเดียวกันนะ มันอาจจะถึงจุดแตกหัก ถึงจุดที่ ไม่อยู่ละ อยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะกำลังเจอสภาวะความไม่ปลอดภัยจากคนในครอบครัวของคุณ คนใกล้ชิดของคุณเนี่ยที่พยายามที่จะทำลายคุณอยู่ จ้องทำลายคุณอยู่นะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างและจะอยู่เฉยๆแบบเนี้ย ให้เป็นที่อะไรดีนะ ให้ทำตัวให้เหมือนกับคนอื่นโจมตีคุณตลอดเวลาอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่า คุณจะไม่ไหวละ ที่ผ่านมาคุณเหมือนกับจะเป็นเป้าอ่ะ เป็นเป้าธนูอ่ะ ให้ทุกคนแบบยิงธนูมาหาคุณได้ แต่รอบนี้แม่หมอว่าคุณอาจจะเลือกที่จะแบบไม่ละ ฉันจะไม่เป็นเป้าธนูของใคร ฉันจะไม่แบกรับอะไรใคร ฉันจะพอแล้วจุดนี้ ฉันจะไปจากจุดนี้ ฉันจะทิ้งทุกอย่างจากตรงนี้ เพื่อไปค้นหา สิ่งที่ตัวเองต้องการ ไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการใหม่ๆก็ได้นะ ถามว่าการตัดสินใจแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม ถ้าหนึ่งดาบขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแหละค่ะ มันเป็นการตัดสินใจบนความยากลำบากอะ เป็นการตัดสินใจบนความที่แบบ ฉันจำใจอะ จำเป็นที่จะต้องฝืนที่จะต้องไม่เอาสิ่งเหล่านี้เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้นะคะ บางคนทำงานราชการอาจจะมีปัญหาแข่งแย่งชิงกันในที่ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราชการหน่วยงานเล็กๆไปจนถึงหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ย มันล้วนแล้วแต่มีปัญหาแบบ ถึงขั้นแบบอาจจะเขาเรียกว่าการเมืองในองค์กรน่ะมันอาจจะหนักหน่วงกับการเมืองของประเทศก็ได้หรือเปล่าถึงขั้นอาจจะบีบกันออกก็ได้นะ เขาเรียกว่าโดนอิจฉาริษยาใส่ร้ายใส่ความโดนอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณต้องหลุดจากตำแหน่งไปอ่ะ หรืออาจจะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ ถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะโดนลุมสกรรม คุณก็มีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่อยู่ก็ได้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะจบจากที่ทำงานตรงนี้เพื่อที่จะไปหางานอิสระของตัวเองใหม่ก็เป็นได้ แต่ส่วนหนึ่งแม่หมอจะบอกว่า ถ้าคุณทำงานแล้วคุณเจอคนแบบว่าลุมสกรรม ไม่ใช่เพราะว่าองค์กรเขาล้มละลาย ไม่ใช่เพราะว่าองค์กร ปิดกิจการ ให้คุณอดทนเอาไว้นะคะ กอดงานให้แน่นๆนะคะ ด้วยว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะแย่กว่านี้ไปอีกเยอะนะ โดยเฉพาะปีหน้ามันจะดิ่งกว่านี้อีก เพราะเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศไทยมันยังไม่นิ่งเนาะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นไปได้ก็อดทน หรือเลือกที่จะย้ายแผนกย้ายอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลาออกจากงาน ตราบใดที่คุณยังไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวที่มั่นคงนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นเพราะกิจการล้ม หรือว่ากิจการที่คุณทำกับเขาน่ะมันล้ม หรือว่าเกิดเพราะภัยพิบัติทำให้มันล้ม คุณอย่างเช่นบางคนเลือกอะไรนะไร่นาสวนอะไรอย่างเงี้ยโดนภัยพิบัติทางน้ำไปเนี่ย เขาก็บอกว่าคุณก็ อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ คุณก็ต้องเริ่มต้นใหม่อ่ะหนึ่งไม้เท้ามันต้องเริ่มต้นใหม่บนเขาเรียกว่าบนกำลังใจ บนความเข้มแข็งของจิตใจตัวเองนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่มีใครหรอกที่จะมาช่วยพยุงคุณได้ มันอยู่ที่สภาวะจิตใจคุณที่คุณจะต้องให้กำลังใจตัวเอง เข้มแข็งเพื่อตัวเองและก้าวไปข้างหน้านะคะ ไอ้สิ่งที่มันสูญเสียไปเนี่ยคุณอาจจะต้องปล่อยผ่านนะคะ เพื่อมุ่งไปหาสิ่งใหม่ๆนะ ยังไงต่อล่ะ สี่ดาบ สามดาบ โอ้ อ๋อ The Magician มา ได้ King of Cup นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เป็นคนเก่งเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ อยู่กับตัว แต่บางครั้งน่ะ ความสามารถมันอาจจะอยู่ลึกเกินไปหรือเปล่า จนคุณมองไม่เห็นความสามารถของตัวเอง หรือคุณอาจจะลืมขุดความสามารถของคุณออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะ เขาบอกว่า บางทีถ้ามันกระทบกับการงานของคุณนะ แล้วการงานคุณต้องออกจากงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเสียใจ ให้คุณหันมามองที่ความสามารถตัวคุณเองอะค่ะ คุณชอบอะไร คุณก็ ทำสิ่งนั้น คุณอยากเป็นดีเจ คุณไปสมัครงานอะไม่ได้หรอก10 ดาบอะยาก โซเชียลไง TikTok อะไลฟ์สดไปเลย คุณก็ไลฟ์สดเป็นดีเจเองไปเลยค่ะ ดีไม่ดีนะไอคนที่กดของขวัญกดหัวใจให้คุณอะมูลค่าที่คุณได้น่ะ เงินเดือนคุณทำมาทั้งปียังจะน้อยกว่า TikTok ทำแค่1 เดือนด้วยซ้ำไป ของขวัญที่ส่งให้ในไลฟ์สดเนี่ย สูงสุดแม่หมอเห็นว่าเกือบ300,000 บาทเชียวนะ ถ้าคุณทำออกมาดีเนี่ย คนชื่นชอบอ่ะ เขาก็ให้คุณนะคะ เล็กๆน้อยๆหัวใจคุณก็ได้เงินแล้ว คุณก็ไปแลกเป็นเงินได้แล้ว หรือที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรเลย ไมโครโฟนตัวหนึ่ง มือถือเครื่องหนึ่ง อินเทอร์เน็ตอันหนึ่ง พอแล้วค่ะ คุณก็ทำได้ คุณความสามารถชอบเป็นหมอดูใช่ไหม เมื่อก่อนเคยเป็นหมอดู แต่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮ้ยจะทำได้ แต่วันเนี้ยมันถึงจุดวิกฤตแล้วอ่ะ มันดูแย่ไปหมดแล้วอ่ะ คุณจะทำยังไง จะดูดวงให้คนก็กลัวว่ากรรมมันจะเข้าตัว เพราะไพ่ยิปซีแต่อาถรรพ์มันแรง คุณก็ไม่จำเป็นต้อง อะไรอ่ะ ต้องดูดวงใครไง YouTube ไง ทำแบบแม่หมอเนี่ย อัดคลิปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ มีคนติดตาม 500 คน มีคนดู 3,500 ชั่วโมงขึ้นไป มีโฆษณาเข้าปุ๊บ เดี๋ยวทาง YouTube เขาก็แจ้งมาหาคุณเองค่ะ ให้กรอกบัญชีเพื่อที่จะรับรายได้ทุกเดือน ยิ่งคุณอัดคลิปเยอะๆ น่าสนใจ คนฟังเยอะๆคุณก็ยิ่งได้รายได้จากโฆษณาตรงนั้นเท่ากับว่าคุณก็จะมีเงินเดือนใช้ทุกๆเดือนโดยใช้ความสามารถของคุณอะในการนำเสนอออกมาโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรมากแต่ใช้ความสามารถของคุณออกมาเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่กับตัวเองเยอะอยู่แล้วอะ แต่บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ไปใส่ใจมันไง เขาบอกว่ามันไม่มีทางตันหรอกค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าทางมันตันแต่จริงๆแล้วคุณมีความสามารถในตัวนะลองขุดออกมาตรงนี้นะคะ หลายๆคนที่มาดูดวงกับแม่หมอแล้วกำลังจะไปฆ่าตัวตายน่ะแม่หมอเสนอแนวทางให้ปัจจุบันนี้เขาก็อยู่รอดได้สบายๆนะมีเยอะลองดูนะคะ คุณเป็นคนที่ ให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาผู้คนได้ดีคุณเป็นคนฉลาดมีวาทศิลป์ดีนะแต่ยามที่คุณเดือดร้อนมามันไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลย เขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ก็ไม่เป็นไรคุณเก่งอยู่แล้วนะคะคุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในสภาวะวิกฤตตรงนี้มันเหมือนกับว่าที่ที่คุณอยู่มันมีแต่คนหักหลังคุณอะ มีแต่คนแทงข้างหลังคุณอะมีแต่คนไม่มีความจริงใจกับคุณมีแต่คน เบียดเบียนคุณเอาผลประโยชน์จากคุณดังนั้นคุณก็เลยตัดสินใจที่ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่ทำงานหรือว่าเป็นครอบครัวก็ดีแต่การที่คุณมุ่งออกไปข้างหน้าก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยออกไปน่ะเอางานให้มันมั่นคงก่อนนะ แล้วค่อยออกไปถ้าปัจจุบันยังมีงานทำอยู่กอดไปแน่นๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวบางครั้งคุณก็อาจจะไปปลีกวิเวกไปเที่ยวพักผ่อนบ้างนะคะบางปัญหาน่ะมันเหมือนกับถ้าคุณจมอยู่กับกองปัญหาน่ะคุณจะมองไม่เห็นปัญหาเพราะคุณอยู่ร่วมกับปัญหาอยู่ไงแต่ถ้าคุณเคลื่อนตัวเองออกมาเอาปัญหาไปไว้ข้างหน้าน่ะ คุณจะมองเห็นปัญหา โดยที่คุณจะต้องทำจิตให้มันนิ่งนะคะให้มันนิ่งให้สงบ ก็คือการทำสมาธินี่แหละค่ะแล้วคุณจะมองเห็นปัญหาแล้วค่อยๆแก้ปัญหาได้นะ ดูซิมีอะไรต่อไหมเอ่ย ถ้ามีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายงานถ้าได้งานแล้วต้องโยกย้ายไปทางไกลก็ไปได้เลยนะคะมันก็จะเป็นการเริ่มชีวิตใหม่ของคุณนั่นแหละค่ะเป็นในทางที่ดีขึ้นตัวคุณเองตอนนี้มีความรู้สึกหงุดหงิด <laughs> นั่งเขาเรียกว่านั่งอะไรนะ ตูดไม่ติดเก้าอี้เหรออะไรประมาณเนี้ยก้นมันร้อนอ่ะมันหงุดหงิดมันรู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้อ่ะมันรู้สึกเบื่อมันรู้สึกอึดอัดไหม มันรู้สึก อาจจะไม่อยากจะเห็นหน้าผู้คนไม่อยากจะเห็นงานไม่อยากจะเห็นสถานที่ตรงนั้นมันรู้สึก อึดอัดไปหมดแต่คุณก็ลองทำสมาธิให้นิ่งๆนะคะอะไรที่มันรู้สึกขวางหูขวางตามากนะก็อย่าไปมองมันเยอะนะคะอะไรที่ฟังแล้วมันรู้สึกไม่เข้าหูนะก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปบ้างเขาเรียกว่าลดอารมณ์ตัวเองลงนะคะแล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะเพราะหน้าไพ่ดุลกูคุณจะกดดันนะอึดอัดพอสมควรนะ ใครที่สุขภาพย่ำแย่นะเพราะแม่หมอมองเห็นสายตาความดันหัวใจนะคะปวดกระดูกกล้ามเนื้อใช่ไหมเพราะว่าคุณอาจจะนั่งทำงานหรืออยู่ในอิริยาบถนานๆแล้ว หมออาจจะแนะนำว่าคุณเปลี่ยนงานเถอะถ้าคุณยังทำงานตรงนี้อยู่เนี่ยสุขภาพคุณจะย่ำแย่นะ บางทีคุณอาจจะป่วยทางจิตก็ได้ป่วยในสภาวะกายก็ได้ แต่คุณเขาบอกว่าในเดือนนี้คุณจะไปเจอสมุนไพร หรือหมอที่เก่งนะคะที่จะมาช่วยรักษาในเรื่องของสภาวะร่างกายของคุณให้ดีขึ้นได้นะ ยังไงคุณก็อาจจะลองถามผู้รู้ search โซเชียลศึกษาข้อมูลอะไรเงี้ยบางทีมันมีสมุนไพรที่ดีๆดีกว่ายาเคมีนะคะยาเคมีมันมีแต่ side effect แล้วมันมีแต่ผลกระทบอะ ผลข้างเคียงอะ แต่สมุนไพรบางตัวมันก็จะรักษาได้คุณก็ลองหาดูนะ บางครั้งถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกอ่ะคุณก็ลองปรึกษาผู้รู้ปรึกษาหมอดู ปรึกษา คนที่เขา ผ่าน จุดตรงนั้นมาแล้วนะคะคุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีๆก็ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกมีไอเดียปิ้งขึ้นมานะคะแล้วผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้ก็ได้นะคะ อีกสัก5ใบดีกว่ามา8ถ้วยThe High Priestess 6ดาบมีแต่ไพ่แห่งการโยกย้ายชีวิตมีแต่การโยกย้ายเดินทางโยกย้ายโยกย้ายแบบชนิดที่ว่าไอ้8ถ้วยกับ1ดาบนะมันเป็นการโยกย้ายที่ทิ้งอ่ะอย่างที่บอกทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาแล้วมุ่งหน้าไปหาอะไรใหม่ๆชีวิตใหม่ๆที่ดีกว่าคุณอาจจะมีงานที่มั่นคงมีเงินเดือนที่สูงๆแต่สภาวะแวดล้อมกดดันคุณจนแบบถ้าคุณอยู่ต่อคุณเป็นบ้าแน่ๆ คุณมีความรู้สึกไม่เอาอ่ะฉันไม่เอาตรงนี้ละฉันขอไปตามทางของฉันไปทำธุรกิจอะไรของฉันแล้วฉันรู้สึกสบายใจได้ในเดือนนี้มันจะมีเกณฑ์ตรงนั้นอาจจะโยกย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลเลยก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย มันไม่ค่อยเด่นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะแม่หมอบอกว่าถ้าเป็นความรักคุณก็น่าจะ กำลัง อยู่ในภาวะที่อึมครึมอึดอัดเกี่ยวกับรักสามเศร้ารักที่มันไม่เปิดเผยหรือเปล่าคะรักที่มันมีแต่ปัญหาความเจ็บปวดและคุณอาจจะเลือกที่จะจบในเรื่องของครอบครัว หย่าร้างให้มันเบ็ดเสร็จอะ แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณก็เป็นได้นะคะถามว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์จะเป็นแบบนั้นไหมมีเกณฑ์สูงแล้วทีนี้ย้ายไปแล้วดีหรือเปล่า อีกสักใบหนึ่งสิ โอ้สี่ไม้เท้าเลิศ <laughs> เลิศ สุ่มออกมาให้แล้วนะเอาเป็นว่าถ้าคุณโยกย้ายตรงนี้เขาบอกว่าคุณจะตัดจบกับปัญหาและความอึดอัดของคุณตรงนี้ได้คุณจะพบกับ ชีวิตที่ดีชีวิตที่มั่นคงได้ บางคนอยากจะหนีจากภัยพิบัติ ถามว่าเฮ้ยฉัน จะมีที่ที่มันดีๆที่มันปลอดภัยจากภัยพิบัติได้ไหมเหมือนตามหน้าไพ่ก็บอกที่สุดแล้วอ่ะคุณก็จะได้ที่ที่มั่นคงอ่ะ ที่ที่อยู่แล้วคุณปลอดภัยได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าณวันนี้ในเดือนนี้คุณรู้สึกอึดอัดอะไรแล้วคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการการโยกย้ายทำได้ไหมทำได้เลยค่ะไปแล้วดีไหมดีค่ะดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆนะคะนะแต่อย่างที่บอกว่าการจะไปคุณต้องมีอาชีพรองรับธุรกิจส่วนตัวรองรับแล้วนะคะเพราะเศรษฐกิจมันจะดิ่งเหวกว่านี้ยังไงก็ประคับประคองในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการงานเอาไว้นะคะเท่าที่จะทำได้เนอะ โอเคนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ